หนึ่ง สอง สามดึง นะครับ โอเคไหมฮะพี่ใช้แรงเต็มที่แล้วนะฮะ
ดินบริเวณที่หนึ่งดินบริเวณที่สองและดินบริเวณที่สามเนี่ยคือดินอะไรโอ้โหมองด้วยตาเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยครับน้องๆอ่ะ ถ้าพี่พูดถึงการอุ้มน้ำของดินล่ะ อ่าอันนี้สำคัญ การอุ้มน้ำเนี่ยดินอะไรอุ้มน้ำได้ดีที่สุด
วัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่พอดี ถูกต้องไหมฮะ และถ้าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ แปลว่ายังคงเป็นแรงเสียดทานสถิตครับ